เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
อุ้ย
บางทีกูมีเงินอยู่แปดร้อยกูบอกได้อยู่
ภาคสองว่ะ
ไม่พี่ผมมีเงินอยู่พันสามอ่ะเขาบอกว่าไฟเขาบอกว่าไฟฉายรูปบ้านมาใหม่อึดนานขึ้น
คือได้พี่ใหญ่ มันสมควรนานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่สมควรไม่นานนะ
นานขึ้นไกลขึ้นแล้วก็
โอ้นานนานมากเลย
ไฟแช็กโดนเนไฟแช็กโดน nerf เนี่ย
นาน
นานมากเลยโหลดเออโหลดนานมากเลย
โหลดโหลดนานมาก
อืมนานมาก
เจอผีตัวใหม่ๆ
อ่าผมรู้แล้วผีตัวใหม่อ่ะ อย่าเด้อผมผมว่าต้องมีใครสักคนโดนประตูหลอก
มีด้วยเหรอ
เดี๋ยว
มีพี่มีประตูหลอก
เออเออนานมากเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกอะไรทั้งสิ้น ตัวเองไหม
เฮ้ยโหลดนานอะไรวะอ๋อแอบใหญ่แอบใหญ่
ใช่ นานนานมาก
ใหญ่
พี่จำพี่จำห้องที่มันสี่ทางไหมมันสามารถเข้าได้หมดเลยนะ ไม่ต้องเข้าตามเลขก็ได้นะมันเข้าไปห้องอื่นๆได้
อุ้ยไม่มีงั้นด้วยเออ
ทางอะไรวะ
เฮ้ยนานนานมากเลย
ห้องที่มัน มีสี่ทาง
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันนานจังวะ
เข้ามัน
เฮ้ย
คือแป๊บนึงนะกูกูต้องลองเช็คเช็คปิงก่อน
นานมากเลยเอ้ย
กูก็นิ่งๆแน่มันไม่น่าจะนานอะไรขนาดนี้นี่
วิ่งนิ่งแต่แบบมันใหญ่
แม่มันใหญ่เออ
เดี๋ยว
ใหญ่วะเออวะไอ้ยี่มันเอาใน จี ที เอ มาลงนี้เปล่าวะแบบ
เออ
โคตรนะ
แต่ที่แต่ที่ซีกวิ่งน่ากลัวมาก
เหี้ยตาเหลี่ยม
โอ้ย
โอ้ย
ทำไมมันนานจังเลยเออ
ก็ดีแล้ววิ่ง
เอาแม่ง วาดมาสองนาทีแล้วมัน นิ่งเหลือเกิน
อ๋อหลุดหลุดหลุด
เอาเหี้ยดูเลยเหี้ย
<laughs> นานจังเลยเออ
กูลืมตั้งค่าเป็นภาษา
โรงแรมมีภาษาไทยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตั้งค่า
จังมันกูไปละ
เห็นไหมท่าเดินในเกมมันดูแบบ
กดตรงไหน
เฮ้ยเคใจเย็นดิอย่าเพิ่งไปอย่าจะรีบดิเรา เฮ้ยหมา
ชอบให้มันเป็น
หมาหัวเน่า
กดตรงไหนพี่
เฮ้ยมึงจะรีบเดินเอ้ยอะไรอะ จะไปมีซอกเลยวะ
เฮ้ยกูกระตุกกระตุกจะพึ่งกูกระตุก
ไอ้เคอย่าเพิ่งรีบไปดิมึงรีบไปไหนแล้ว
อะไรไม่ได้เลยอะ
กูกระตุก
เฮ้ยไอ้เคมันเดินเลยไป
กูต้องปรับเป็นอันนี้
ฮะอะไรนะ
กูกระตุก
อะไรวะ
แบบมันสวยเหรอวะอ่ะแล้วกดย่อยังไงวะอ๋อกดย่อตรงนี้วะ
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
เหี้ยตรงตา
ที่กูตกใจหมดไอ้สัตว์
ผมผมไม่มีเสียงเหี้ยเลยอะทำไมอะ
เออหลักก่อนดอง มึงกดไปที่ข้างๆมันคนไง
เฮ้ย หมาเห่าหมาเห่า
มัน
ของอะไรเนี่ย
มึงยงอะไรวะ
เออไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ เฮ้ยอะไรอะ
เหี้ย
โอ้ยก็มึงค่อยๆซึมซับดิไอ้ยี่เกมรีบไปไหนแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย
อายอีกแล้วอายอีกแล้วไม่มองอาย
ไปห้องนั้นได้นะ
อืมไอ้น้อง
ห้องข้างหลังได้นะ ไปเช็คของครับไปเช็คของก่อนไหม
ห้องนี้ดีกว่าโอ้ ห้องอะไรวะ
ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมีเก็บเงินด้วยอะ
ปกติ
อ้าว ไม่ได้ละเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าไอ้นั่นมากูแอบได้
ไม่ได้พี่ผมลองแล้วตาย
โอ้เหี้ยจัง
เฮ้ยแค่สะบัด
เกมมึงรีบเฮ้ยเรากูด้วย ไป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 
เฮ้ย เข้าตู้ไม่ได้
อะไรน้อง
มึงก็แค่กด
เข้าตู้ไม่ได้อะไรน้องเกิดอะไรขึ้นมีอะไรมา
แล้วผมตั้งค่าอะไรเนี่ยอะไร
อาวุธเจ กูกระตุกอืม
ไม่เห็นกระตุกเลย
ไม่ใช่ มันคือกดอะไรกันแน่เนี่ยผมงง
เอ่อ setting ใช่ป่ะแล้วก็ปรับไปที่เนี่ยแล้วก็ อันข้างล่างสองอันนะเปิดไป ไว้ สวิตช์ข้างล่างสองอัน
ขึ้นเลย
เอ่อมันมันต้องกด
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไม ตอนแรกมัน
หน้าตาเป็นไงวะ
อ๋อนี่ไงมา
เหมือนเดิมปะ เหมือนเดิมเลย
โอเคมา
ไม่มีอะไรเป็น
มาแล้วโอ้เคยคลองขึ้นเยอะมา
ความกระตุกวันนี้เหมือนเดิมเลย <laughs> ความกระตุกกูปรับภาพไปที่แบบ
จำห้องไว้ได้นะพี่มันจะมีประตูหลอกอยู่ห้องสิบหก
มีประตูหลอกด้วยเหรอวะ เฮ้ยกระตุกเอ้ยอะไรวะ
กระตุก อะไรหมาเห่าหมาไงหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
มามากูอะ
ตึกกระตุกอ่ะ ใจเย็นดิ เย็นกันก่อนได้ไหมไม่ต้องรีบไปได้ไหม ศึกษาก่อนได้ไหม
โอ้ลืมเก็บเงินเลยจะซื้อไม้กางเขนซะหน่อย
อุ้ยซื้อได้ด้วยเออ
เออมันจะมา
ใช่ไม่ได้พี่ผ่านด่านห้าสิบมีให้ซื้อเลยผ่านด่านห้าสิบอ่ะมีให้ซื้อ
เดี๋ยวมีอยู่ร้อยเดียวเอง
แล้วมันมีแมงมุมเปล่าวะ
แล้วพี่ มีพี่เหมือนเดิมมีเหมือนเดิม
เออ
โอ้โหอีกแล้ว เฮ้ยห้องนี้ ห้องนี้เหมือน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 มีโจรเข้า เกะเปิด
มีลูกมีลูกมีลูกโจรนะตอนนี้
เฮ้ยอ้าวกูตกใจหมดไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เข้าเตียง
เจอกุญแจกันยังอ่ะ
ยังยังพี่
มัน อยู่กับกูตั้งนานแล้วยังมาอยู่ห้องแรกนู่น ทำไมเป็นห้องทาง
ไปเลยน้อง
เดี๋ยวทางยาวๆมันมืด
เดี๋ยวตามหลัง
เฮ้ย ทางยาวมันมืด
มีทีมงานระวังนะ
ไม่มีหรอกน้องคิดเพิ่มไป
เฮ้ยเชี่ยกูตกใจเหี้ยกูตกใจสีขาวๆมึงอะ
ไอ้ที่เขานะ
โอ้ยโดนซิกกัดแอะ ไม่ดูทันที ไปจากที
เฮ้ยไฟกระพริบอะ
รูท
เมื่อกี้กูเห็นไฟกระพริบอะ
ไอ้เหี้ยผี
อืมรอดแล้วเปล่า
เอาเกิดอะไรขึ้นวะ
เอาไปแล้ว
เฮ้ย กู เมื่อกี้กูได้ยินเสียงมันนานมาก เหมือนบั๊กอะ
จังเวอร์เฮียเกมนี้บั๊กเกมอยู่แล้ว เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้แค่สมบัติเหรอ เอาเก็บสิ
ผมเลือดน้อยอ่ะผมเลือด ผมเลือดลดละ
ไปน้องพี่ก็เลื่อนรถเหมือนกัน
อืมห้องนี้ไม่มีกุญแจ รูปจังเลยอ่ะ ที่มาแล้ว ห้องใหม่
เฮ้ยคิดไปแล้วก็ไปบอกคุย
อ่ะ เฮ้ยมันมืดจังอะ
ที่ไหนเนี่ย
ห้องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมืดมากเลย
มีมีมีไฟฉายก็ไปดิ
แกแกแกเอาไว้ในหน้าเลยตัวได้กา ผมนำมาครับ
มืดอะ
ผมนำมาแล้วครับพี่
ไปเลยแก้ว เฮ้ยมึงอย่ารีบดิ
มืดอะ อืมสวัสดีครับ ยี่สิบเก้าแล้ว
เดี๋ยวซี
จ้าจ้า ฟ้าสิไม่ได้จะเจอต้องก้มหน้าก่อนอาจารย์ ทำไมห้องแม่งค่อยๆสว่าง
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไร
โอ้
เฮ้ยอะไรอะเคเมื่อกี้โดนอะไรอะ
โอ้โดนประตูหลอกโดนประตูหลอกโอ้
เฮ้ย
กูไม่เห็น
ไอ้เก้าลองปะ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ไฟไฟ
ไป มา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 
ไฟดับไฟดับไฟดับเก้า เฮ้ยเพื่อนโผล่ยี่นี่จะเข้าตู้เดียวกู ออกมาดิ
เอ้า ว่าไม่ได้ไอ้ที่มันปิงอ่ะที่เกมมันปิง
พี่กูตกใจหมดเลยสัส เฮ้ย
เฮ้ยไฟฉายหมดอายุ
เฮ้ยเมื่อกี้กูตกเมื่อกี้กูตกใจหมดเลยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูปิงกูปิงไอ้เหี้ย
อุ้ยห้องใหม่
ไอ้
วิเดอร์บันเนี่ย
ไม่มีไฟฉาย ไม่มีไฟฉายช่วยกูด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมืด
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยไปช่วย โอ้ อ่า
เฮ้ยมึงเดินผ่าน ประตูได้ไงวะ
อะไร มึงปิงก็เปล่า
เออนะ
คือเปิดประตู
โอ้ยจะตายแล้ว
น้อง
ความไวเป็นของปีศาจนั้นนะน้อง เกิดก่อนได้ก่อน เสียงอะไรอ่ะ
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
ซีกซีกเอ๊ะ อ๋อประตูเข้าประตูก่อนเลยผมจะตายแล้ว
มีมีมีประตูแบบนี้ด้วยน้องเข้าประตูก่อนก็ได้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นำเอง ไอ้ยี่มันมี jump scare แบบนี้ด้วยเหรอ
ซีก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  ซีก
เย็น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 ให้กูได้ตั้งสติ
โอเคได้
ไป
พร้อมวิ่งนะก้าว
โอเค ได้เลย กูอยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแอนิเมชัน
แอนิเมชันใหม่มาแล้ว
เฮ้ยไอ้ก้าวมันจะก่อหลังมึงอะ
อยากจะมาไป
อุ้ยอุ้ย
เอ้าต้องวิ่ง
อุ้ยเอียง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 
โอ้โหได้จนเย็น มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ กูรอดแน่นอนเชื่อกู
ทางทางกลางกลางเฮ้ย
โตโตโต เป็นเหี้ยอะไรต้องวิ่งเอียงหน้าไอ้เหี้ย
โอ้ยกลางกลางกลาง เฮ้ยมึงวิ่งตรงๆไม่เป็นเหรอ
ว้าว เออก็ต้องเอียงหน้าด้วย
ไอ้มามามา
โอ้
ไม่ผ่านหรอกตาย
โอ้พี่ผมวิ่งมาโอ้โอ้มันหยุดไม่อยู่ออกมาแล้ว
อยู่
กูไม่รู้มันต้องวิ่งเองเมื่อกี้ไอ้เกียดูมันจะวิ่งอัตโนมัติเหมือนเดิม
อุ้ยปานาซิวะ
โอ้โหเกียเยอะแหละ
โอ้มีคนตายพี่มีคนตายว่ะ
เครื่องไม่กระตุกมันก็อย่างนี้
เฮีย แต่ก่อนมีคนตาย
เครื่องเก่าก็
ไปใช้กุญแจเลยครับพี่พี่เบียร์มา
อาจจะมี jump scare นะครับ
มันขายยากจังวะ
มาการกุญแจเนี่ยผมขี้เกียจแล้วเออ
<laughs> ขยากันเลยเลย ฮะ
กูมืดอ่ะเยี่ยมใครมีไฟบ้างวะ
เฮ้ยกูจะหมดแล้วอะ
อะไรเกมนี้
เฮ้ย
อุ้ย
มาห้องใหม่ห้องใหม่ห้องใหม่
สิบกู เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไร
มาซีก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 
อย่าพึ่ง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 รอก่อน กูกระตุกไม่ใช่นะ
เฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้ยเฮ้ยเคาน์เตอร์มีของด้วยเหรอ เก็บเลยน้องเฮีย
ไหนวะ ดูอยู่นี่มันห้องใหม่หมดเลยอ่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ
ไปเจอแอนิเมชันใหม่พี่ดูแอนิเมชันใหม่
โอ้โห
โหกระตุก
กระตุกไปเรื่อยไป
อุ้ยเหี้ยวิ่งเร็วกว่าเดิมอีกเหรออุ้ย
มันมันเดินมั่วนะพี่มันเดินมั่วนะมันเดินมั่วนะไม่เดินเหมือนเดิมนะเดินมั่วนะ
เดินมั่วเลยเหรอ
อย่างอ่ะ ว่าเหี้ยเบียร์ได้ตายแน่ๆนี่ไงมันมาแล้วเบียร์
ไหนอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ
มันเดินมั่วนะพี่ไม่ใช่ pattern เดิมแล้วนะ
มี pattern เดิมใช่ไหมน้องกินได้เลยพี่พี่คือคือชีวิตพี่ก๊อตแล้วน้อง ไม่ค่อยกลัว โอเคตรงนั้นไม่มีน้องโอเค
ไอเบียร์มึงหาตรงนี้เสร็จแล้วเหรอ
เออกูหาแล้วไม่มีกูฟังเสียงเอา
แล้วทำไมคลิป ยังได้ยินเสียงอยู่เลย
มึงอยู่ไหนวะก้าว
อยู่อีกฝั่งนึง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจมัน
พระ มึงพาเขาเฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นเร็วๆรีบหา
เสียงมันเสียงเท้าอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยมาแล้วนะมาแล้ว โอ้อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
เฮ้ยเคมันอยู่ไหน
อยู่
บอกเลยดิ
มันขึ้นมาได้ไปแล้ว
โอเคโอเคขึ้นขึ้นขึ้นบันไดไปแล้ว บอกเลยก็ดีแล้วเว้ย
เปิดเกม เปิดเกมได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ไหนนะ
มันอยู่ตรงไหนวะพี่
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน ใช่ปะวะ
อะไรนะมันอยู่หลังพี่เบียร์ อะไรนะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
น้องน้องพูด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 ดีๆ
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่กับกู
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบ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 น กำลังลงมากำลังลงบันไดมา
โอเคโอเคกูหาข้างบนหมดแล้วข้างบนไม่มี
ข้างล่างมีหนึ่งข้างล่างมีหนึ่ง
โอเคกูตายกูตายกูตาย
โอเคกูหา จริงจังขนาดนั้นเลยวะ เฮ้ยกูเจออีกหนึ่งอัน
ผมลงตรงนี้ก่อน
กระตุกนี้เออเดี๋ยวนะ
มาเลย มามันเดินเร็วนะมันเดินเร็วนะมันเดินเร็วนะ
เร็วๆด้วยเออ
กูตายกูตายเชื่อกูกูตายแน่
มันขึ้นพี่มันขึ้นไปแล้ว
ให้กูเก็บกระดาษมาแล้ว
ผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้ว
ๆคุณลูก ลูกคุณพงษ์ นี่
โอ้โอ้โอ้เก้าโอ้เก้าอ้า
ความเชื่อคุณได้
ไอ้มันเดินมาหากูแบบแบบกูกูกูส้นตีนจังเลยวะ
ถ้าเราเดินช้าเลือดเราจะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอะ เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยเป็นลมแดดเหรอ
พี่พี่เก็บเก็บเก็บไม้กางเขนผมไปเก็บไม้กางเก็บไม้กางเขนผมไป
อะไรอะ
โทษพี่กางเขนกางเขนกางเขน
ถึงแล้ว
ถือไว้เก้า หาที่แอบดิหาที่แอบดิ อืมแอบไปก่อนน้อง
น่ะทำไมของกูมันไม่เห็นในบูธวะ
ไอ้บูธอยู่